สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องหลังจากออกจากโรบินสัน แต่ยังหัวพากันสั่งน้ำกินผัดเปิดเจาะหูนี่ก็บ่เป็น <laughs> แต่ยังหัว
เปิดเขายังเปิดเป็น
น้องแพรยังเปิดเป็นบัดบ่พอดบัดเปิดบ่เป็นพี่น้องเอ้ย จักสิกินยังนะพี่น้องนั่งรถไปหากินข้าวก่อน ออกจากโรบินสันก็บ่ได้ยังมาเฮ็ดธุระแหละคือค่อยเว้าแหละ ไปเข้า น้องแพรวเข้าเซเว่นครั้งแรก ข้อยสิข้อยสิเข้ามาซื้อแหนมพี่น้องเอ้ยโรบินสันกินมันบ่คือโลตัสโอ้ สิหิวมาทำไมติ แพมเพิร์สกับนมอยากได้คือกันนี่สิเดี๋ยวมาซื้อเอาฝั่งลาวอีกแล้วนะ
ยุ่งมีนะหมูมี
ในห้าง โลตัสพูน เอาน้ำเปล่าน้ำเปล่านี่แหละ เอาติล่ะ
นี่เละ
เป็นอะไรแพ้วเซเว่นฝั่งไทยแพงเลย
กันบ่เนาะ
ตรงละสิบปลายพันผู้ใด
บ้านเราทงละสิบสอง อันนี้ก็ชาสิบสองบาทคือกันนั่นล่ะ
เขาก็เฉลี่ยอะไรนี่กันนะ
เดี๋ยว ลงรถที่ไหนวะ
รถยังอันนี้เหรอ <laughs> บอ น้องแพรวเขาเซเว่นครั้งแรก คอยมักกินแหนมมากพี่น้อง ซื้อเด้อให้อยากนะ
อันนี้บ่แซ่บ
แทบคือกันแหนมสไลด์
อันจักบาทจะเจ็ด
อันละสามบาทตัวในมือตัวฮะ
อ้าว
อันนี้อันละสามสิบเก้า
มีไม่ไม่ยังสานี่ หรือว่าโซนนี่บ่
เท่าเจ็ดนี่ตัวนี้นี่แหนมเป็นลูกก็มี
บัดโตน้อย
เอาก็เอาไหม
เอาโซนใหญ่หรือตัวน้อยบ่
อันนี้แหละอันละ จักตัวใดเสาเจ็ดเอาแล้วนะ นี่ คอยมากินมากินกินกับข้าวพี่น้อง
ของกูได้สักร้อยหนึ่ง
เออ ไปพากันมาเอาแหนม ไปกินแหนมเอายัง
เอามาหนึ่ง เอาหลายๆ แบบมันกระเทินมานะมันนานๆกินที
เนาะ อะไร
จะพันเป็นอากาศ อันงาม แซ่บติ
เอาบ่เคยกินคือเมาหลายเถอะซะ
เอ้า เคยก็ลืมแล้ว
มันเอาไว้โดนบ่ได้ได้เอาออกไปแล้วเราต้องกินเลย
อ้าว
พอละค่ะพอละพอละของข่อยสามอันอันใหญ่พี่น้องอันยาวของเพื่อนอัน
นี่มันกล้วย
ตอนนี้ก็พากันออกมาแต่เซเว่นแล้วพากันไปซื้อแหนมพี่น้องอยากกินแหนม น้องแพรวเพิ่นก็กินอาหารญี่ปุ่นญี่ปุ่นเพิ่นโดดใส่รถ น้องแพรวเป็นอะไรแพรวมา มาแบบว่า ได้เข้าเซเว่นเซเว่นครั้งแรก คักบ่ดีใจบ่ นานติดใจแล้วเห็นบ่พี่น้องติดใจแล้ววันนี้ ตอนนี้ก็พากันมานั่งกินข้าวสภาพค่อยเอามาทุกแผ่นติดชู กินข้าวพี่น้อง บ่าวพรเพิ่นสั่งตำปูปลาร้า แล้วก็ ไปสั่งยำหอยแครงเนาะสะแพนสั่ง ข้าวราด กะเพราทะเลรวมราดข้าว แล้วก็ปีกไก่บ่าวพรสั่งกันมา สีมืดๆเนาะพี่น้อง หิวข้าวแห้งๆจนสั่นบ่ายเลยเนาะเด้มา
เอาอันนั้นออกบ่คะเมนู
เอาออกเอาออกก่อนพรยกก่อนเมนูออกก่อน ยกเรียนระวังเรียนเหี่ยกวาดออกเรียน
เดี๋ยวทำพัดลมให้
นับเรียนเคาะกระเป๋า <laughs> มาแบบบ่ได้ได้เพียงน้องกะว่าต่างมาเฮ็ดธุระซื่อแหละ เงินบ่หลายก็พากันมามาเฮ็ดธุระเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็พากันหิวข้าว ได้ปีกไก่ทอด
ปีไก่ มีเดือดเดียว
เอาหมูแดดเดียวเนาะอ้าวของสะแพน
มันมีอยู่
ยำกุ้งสดเหรอ
ซีมันรู้สึกเป็น
จานละร้อยถึงร้อยกว่าบาทเนาะหนึ่งร้อยถึงร้อยแปดสิบบาท หิวข้าว
ไม่ต้องเว้า
หิวข้าว กินนี่แล้วก็สิไปเลาะอีกบ่อนหนึ่งแล้วก็เมื่อแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
มาเด้อพ่อแม่น้อง
ซำนี้ก็ยังเบิดเวลาไปเฮิงแล้วเนาะพร โอ้ แซ่บแท้แพรวเอ้ย
คน
แขนเสื่อมจุ่มตำบักหุ่งบัดนี้ เผ็ดเผ็ดนะ สิแซ่บอีดอกแพรวเอ้ย นี่ของข่อยยำหอยแครงคือบ่ซัดเนาะพี่น้องเนาะ หิวข้าวหิวน้ำขนาด
มาแล้วพี่น้อง ดูเข้าเลย
ฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้อง โอเคพี่น้องขอตัวกินข้าวก่อนเนาะอาหารเราก็ประมาณนี้
นะคะเรียบร้อยนะคะจุดที่เราเดินทางด้านขวามือนะคะ
ตอนนี้ก็มาไหว้อัน
และเดินตรงมาด้านหน้าเราจะกราบไหว้
ไผ เขาเอิ้นหยังก็นาคาเนาะ
ปู่
ปู่ ปู่นาคา เพราะว่า สะพานข้ามนี่ เห็นเบิ่งไปสิคือใกล้ๆเนาะเวลาเรานั่งรถนี่โดนโดนคือว่าไกลเด้แต่เราแนมเบิ่งคือว่าใกล้ๆนี่เนาะพี่น้อง
นะคะ
อยู่หลุมสะพานเนาะเพราะว่าประวัติการสร้างสะพานนี่ก็ เกี่ยวกับพญานาคแหละประวัติตอนเขาสร้าง ของจริงเลยพี่น้องก็เลยเขาก็เลยสร้างอันนี้มาให้กราบไหว้
ขอให้จงได้เป็นการกล่าวคำสักการะจงกล่าวตามนี้นาสการเรนะ
มากอะมันก็เสียเวลานู่นนี่นั่นเนาะพี่น้องก็เลย
ชัยยะชัยยา
ค่ำเติบแล้วว่าท่านได้แล้วอยู่เฮ็ด
ตรา ราชนาคา
หยังก็ได้เนาะ
มหาลาพัง
ยังสิไป
สิทธิเม
ธนาคารของข่อยอีกบัดนี้
นามานาโค
มุ่งหน้าไปภูมโนรมเนาะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาจากฝั่งลาวเห็นเลยเนาะ บ่เคยมาจักเทื่อค่อยมาจากฝั่งลาวเห็นพี่วี่
ก่อนในมาไปปากเป็นเวทกัน
ใช่ อยู่ไทยเห็น
ก่อนเรียนมาไปปากเไป
เออ <laughs> เสียงลมแห้งเด้อพี่น้องเลย ตั้งแต่เช้าพวกพี่น้องจนค่ำก็บ่ทันได้แล้วอยู่ เสียเวลาเนาะมันไปย้ายแอปธนาคารของข่อยแล้วก็ของบ่าวพรพร้อมเนาะ สองธนาคารสองหม่องมันก็เสียเวลาไปดนพี่น้อง วันนี้เฮามามันผัดเสียเวลาอยู่ด่านอีกเนาะ กว่าจะมาฮอด นู่นนี่นั่นหลายขั้นตอนพี่น้อง ตอนนี้ก็ค่ำเติบแล้วเมื่อฮอดบ้านจักสิจังโมงเด้อ เดี๋ยวพี่น้องวันเฮาจะไปเนาะ ก็ปกติคอยมาแต่ฝั่งสวรรณเขตก็สิเห็นแต่บ่เคยมามันนี่ก็ไปเบิ่ง โอ้ก็นั่งรถมาไกลเติบอยู่ได้พี่น้องเลย ค่ำแล้วเพื่อเมื่อฮอดจักว่า สองทุ่มผู้ประจัก
แนมไปเฮ็ดจัง
ตอนนี้ก็กำลังนั่งรถขึ้นภูมโนเนาะพี่น้อง เอ้ยภูอิหยังก็ ภูอิหยังก็ เออ ลงรถซ้ำล้อแล้วไงไอ้ซ้ำล้อเพิ่นนั่งถ่ายอยู่ถ่ายอยู่รถเนาะพี่น้อง ทางมันขดเคี้ยวทางขึ้นภู
ทางของเรากับงามบริ
เวลาแป๊บเดียวพี่น้องข้าวขึ้นแล้วก็จะก็ลงมาแล้วนี่ ทางมันแบบนี้เลยคืองูนี่เลย คดโค้งไปโค้งมา
ถ้าถ้าเลยมันสิบ่เด้
ทางสั้นมากพี่น้อง บักกี้นี่นะแนมเห็นแต่สวรรณเขตเนาะจะพ่อจากแนมเห็นมันสูงอลีจุดนี่ฮะ
เมื่อกี้นี่ก็เฮ็ดไว้หลาย
ปกติอัน อยู่สวรรค์เท่ากับแนมมาเห็นเนาะ ว่าอุดมสมบูรณ์ค่ะกะลีเนาะพี่น้อง
นี่หอดของไม่ไหล
บ้านเขาสิเป็นป่ามันป่า อ้อยเบิดเลยอันนี้ยังอุดมสมบูรณ์ป๊อโคตรสั้นเลยนะพี่น้อง สูงค่ะกะลีนี่
ไม่ไหลเจ้าบ่กินแล้ว
น้ำไม่ไหลบ่อึด ทำนั่งแบบนี้สัก หลายชั่วโมงดิห้างแตก <laughs> มัน มันอันนี้เด้มันขดเคี้ยวมันสั่นเนาะ
มันเป็นคาเฟ่แล้วว่านี่
เธอแพ้วกิน ว้า
นี่นี่นี่ขึ้นมาถ่ายรูปนี่
มีดอกซากุระพร้อม
ดอกซากุระ โอ้โหพลาดบ่พลาดงานในถ่ายรูปมาสวยๆโลด
บ่เสียเที่ยวเนาะ
แฟนถ่ายรูปไหมฮะน่ะเด้อ
วิวงามพี่น้องเอ้ย
คือมันนอกคือไม่พูดดัง
โอ้ท่วงเซลสไตล์อยากหัวพี่น้องท่วงคักท่วงเน่ท่วงเซลเซลบ้านนอกเขาเมืองคัก เออดอกไม้อันนี้ก็เอซื้อ ให้ได้จุบ ป้อพี่น้อง จังเลยใส่หงหมอสวรรค์ม่อนได้ว่าเขาบ่นไปพญานาค บ่จื้อเด้อวันนี้แนมบ่เห็นเนาะ
ไม่ได้พญานาค
บ่พญานาคฝั่งไทยฝั่งลาวเด้อ
โอ้เขาก็เห็นได้ค่ะ แนมคือเรื่องเทิงค่ะ
ฮะนี่มันเป็นสลับ สลับ
ดอกไม้ยาง
ดอกไม้ยาง
ไม่ยางหัดงามอะไรเนาะ
คือดอกไม้จริงเลยเนาะแหนมึงเนาะ คือดอกซากุระมืออันประเทศ
บอก
ต่างประเทศนี่
รู้เขาแนมมาแต่ผู้เนาะ
เป็นไงน้องแพรว
งามมากเลย
เห็น สูงอะไรเนาะถึงเห็น
เดินรถขึ้นรถลงส่วนขึ้นส่วนลง
ตื่นเต้นอะไรสู้
ลูก เพราะว่า ผู้ได้พี่พี่น้องเขาแนมมาเขาเห็นแต่ผู้เนี่ยแต่พระองค์ใหญ่ๆอยู่สูงๆผู้
เห็นบ่ค่ะเห็นบ่ เห็นว่าตีน
ปกติอัน มาแขวงสวรรค์ก็แนมมาเห็นแต่ พระองค์ใหญ่ๆประแจ้อยู่ไกลๆสุดสายหูสายตาเนาะมันที่ได้มาเห็นตัวจริงนะพี่น้องเลย เพิ่นก็มีรถหับส่งขึ้นลงเนาะ เขาก็หยอดตู้หยอดตู้ว่าอันแล้วแต่เขาศรัทธาว่าสิหยอดตู้ เท่าใดอันที่รถเพิ่นพาขึ้นมาพาลงไปนะ
ถ่ายก็
นี่
แล้วมือเป็นถ่าย
ส่งอันนั้นก็นี่กันถ่ายรูป
แล้วก็นี่สแปน นี่
งามเนาะแพ้ว เขาเอิ้นว่าภูมโนรมเนาะพี่น้อง ผู้สะพานมิตรภาพป้อเฮามาไกลเติบเลยเฮามาผู้เพื่ออ้อมเมื่อทางผู้เพิ่มผู้ ไกลสุดสายหาไกลสุดสายหูสายตาเพราะแว่อยู่ นี่เป็นแม่น้ำคลอง อันนี้เป็นจุดแลนด์มาร์ค ชมวิว จุดแลนด์มาร์ค นี่วันนี้แห้งหักแพรเป็นจุดแลนด์มาร์คเลยแพร
มาพี่สแพน
อันนั้นสิเป็นร้านกาแฟบ่ ร้านกาแฟ
แต่ใจ
เป็นอะไรม่วนบ่แพรมาไทยครั้งนี้
มาไทยฮะสนใจก็แค่ญี่ปุ่น
อะไรสนใจแค่ญี่ปุ่นม่วนบ่ได้เข้าเซเว่นมาเปิดหูเปิดตาแบบนี้
เข้า เข้าโอ้ยสแพนเอ้ย
พูนสภาพมิตรภาพไกล ผู้
ห้าพันก็ได้ในจี
ไกลลีหลอขนาดแม่น้ำคลองเวลาอยู่แคมคลองแนมเบิ่งคือว่าใกล้ๆหนึ่งเวลาข้ามอะไรใช้เวลาดนเติบ อันนี้แห้งไก่ขนาดนี้จากนี่ไปแคมคลองนี่แถวริมๆฝั่งนี่ก็ยังไกลพอสมควร น่าจากแถวนั้นเนาะในเมืองตัวเมืองสวรรค์เลยแถวนั้น ผม เห็นบ้านเฮือนลายกว่าผิดปกติ ผู้หมอกเป็นหมอกหมอกควันขนัวอยู่มันไกลเนาะพี่น้องเลย สองคนนี่ก็ถ่ายรูปกันอยู่
มันดำ
ผักอะไรพี่น้อง บรรยากาศ งามขนาดเลย วิวดีขนาดเลย ปกติมีแต่คอยมาเนาะ
นั่นก็ประเทศลาวเขาบอกแล้วก็ประเทศอังกฤษประเทศญี่ปุ่น
ไก่หลีทางเฮาเมือ พูน จะสุดสายหูสายตาไกลเลยเลยแงมเห็นขนาดนี้นะ ไปนี่โคตรไกลเลยพูนในเมืองตัวสวรรณเขตทั้งนั้น เพราะในนี่มันห่างๆตรงพุ่นโตจิมจิมกันพุ่น
ทอด
อะไร
เบอร์แม่เราบอกว่าเราจะลวดขึ้นไปพุ่นละ
ใส่ปะ ปะปะ
น้ำไปถึง
เราให้บ่ทั่วซ้ำหูพระใหญ่ๆทั้งเทิงก็บ่ได้ขึ้นไปซ้ำ
บ่ได้ขึ้นเลยไปคนละที่คนละแดน
ฮะเด้ ป่อนหาดูแถวแบ่งยี่สิบมีบ่
บ่มี
นี่เด้นี่กระเป๋า
เหรียญบ่เหรียญหยอดใส่บาทนี่บ่
เรียนเบิดแล้ว
เรื่องเอาเหรียญหยอดใส่ก่อนเนาะพี่น้อง
นี่นี่กระเป๋ากลาง
บ่มีมือจับซ้ำ
นี่บอกแบ่งยี่สิบคือมี แบ่งยัง
สิบนะ
ทำบุญกันหน่อย
หยอดใส่หยอดใส่แบบใส่ทั้งคุณไปบอก
เดี๋ยวทั้งหลุมก่อนขึ้นมากินกะ
หลอกทั้งหลุมก่อนจะหลอกทางเทิงด้วยบ่ได้หลอกเทิง
เลาะแต่พญานาคเทิงยังไม่ได้เลาะดอกพอดีก็พาวลงมา ละครั้ง ผู้เขาจะไปบ่อนพญานาค ที่จริงก็มีหลายมุมหลายซอกหลาย เจแต่ว่า
เพราะว่า เก็บสละ
หลวงตา หินเนาะเป็นหินเพิ่นแกะสลักเนาะ เลยพี่น้อง
นี่ครับบ้าน
โอ้กลางคืนนี่มืดย่านได้นี่เนาะแพรว กลางคืนมืดบ่บ่กล้ามาตรงนี้เนาะ แต่ว่าเพิ่นกำหนดได้พี่น้องอัน ห้าโมงเลยก็คือเพิ่นเคลียร์คนลงให้เบิดเนาะ ห้าโมงแลงอันนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงแลงเลยเด้นี่ ที่จริงก็มีหลายซอกหลายมุมหลายเจแต่เฮาคือสิบ่ได้ไปทั่วดอก เฮามาเนาะมาแล้วก็เพื่อมาฮอดฝั่ง ไทยก็เที่ยงเลยพี่น้องเอ้ยแล้วพัน เพื่อไปทำ ธุระหรือว่าไปเฮ็ด เวียกเข้าหันเข้านี่ เสียเวลาไปเฮิงบัดเฮามาพันเสียเวลาอยู่ด่านนี่ นี่เด้พญานาค
น่าถ่ายรูปคนหน้าบัดนั้นถ่ายรูปบัดนั้นเลย
งามเด้
อันนี้เนาะคือประดิษฐ์
น้องแววบนน้ำบุญรึงเคลื่อนถ่ายรูป
ไป
อันนี้น่าจะเป็นของอัน คนที่เพิ่นมาไหว้พญานาคเนาะเพราะว่าข้อยเห็นบางอันเพิ่นก็เขียนชื่อเขียนหยัง ผ้าแดงที่เพิ่นผูกจะตามงามไว้
เขาบ่เห็นด้วยเขาบ่ได้แนมกอง
พระองค์ใหญ่ๆจากที่ได้ขึ้นนะครับน้องเพียง เป็นอีหยังเป็นหินเด้
กินใหญ่เนาะ
คักอะไรเนาะ
เขาซื้อเอาอหย่างบอกขึ้นไปไว้
ฮะเด้ฮะ นี่ฮะ บูชาบูชาเอาดอกไม้
เออมีผาแดงนะ
อันนี้ก็เจ้า เออผ้าแดงให้ผูกไม่ได้ผูกนี่ได้ก็เจ้าผูกนะแพ้วเนี่ย
โทรศัพท์กูเด้
ตอนนี้ก็ไหว้พญานาคแล้วล่ะเนาะพี่น้อง ผ้าแดงอันนี้คือจากผู้ที่มาจุดธูป ขอพรผลผูกเนาะ คนมาหลายเลยสังเกตผ้าแดง ผ้าแดงมีตั้งแต่ทางมาผู้สุดทางเลย ว่าสิขึ้นผูกกะค่ำแล้วพ้าวแล้วบ่ได้ขึ้นดอกพี่น้องด่านก็บ่ฮู้ปิดจักโมงมันค่ำเลยมากะเวลาสั้นๆเนาะพี่น้องมื้อหนึ่งแป๊บเดียวหนึ่ง
ฮ้อนมือฮ้อนมือบอก นั่งรถมาบ้านตอนนั้นก็ได้ ฮ้อนมือพี่น้องรถออกแล้ว เอาไปได้คิดไปนะ ก็เสียดายเนาะเวลาเบิดก่อน
อืม มันใหม่โดดก็จะได้เอาเอามา
มันแตกหมดแล้ว
นี่ ทิมแล้ว
เฮ้ย ถ้าจะเห็นสามศูนย์หนึ่งศูนย์ พี่น้องสื่อสามศูนย์ในบ้านสองโตยัง
จุด จุดทูบ
ไม่ได้สองโต
จุดทูบทูบกระจายไปเลยฟัดลงไหม
มันห่อนมือคาสิถ่ามันค่ำ
มารถหยังน้อยครับ รถตุก บ่ แม่นแม่นเบิดบ่ครับ
ที่เมื่อแล้วพี่น้อง
มือแล้วอ่อนใหม่ไม่เคยมา
ค่ำแล้วเวลาหน่อยมากะเลาะบ่ครบซ้ำพระองค์ใหญ่บ่ทันได้ขึ้นไปไหว้ซ้ำเนาะ ก็บ่เลย
บ่แม่นอยากไปบึกพญานาคแล้ววะ
เวลาเบิดก่อนเลยพี่น้อง อันนี้ก็ฮอดแล้วบ่ห้าโมงสี่โมงกว่าเลย
สี่โมงครึ่ง
ฮะ
สี่โมง
สี่โมงครึ่งเลยพี่น้องเพื่อเฮาสิกลับไปตลาดเพื่อเฮาสิไปฮอดด่านเพื่อสิได้ข้ามด่านอีกบ่ฮู้สิเจ้าก็เลิกแปดเก้าโมงบ่จักเนาะ เวลาพี่น้อง <laughs> เบิดมื้อเบิดเว้นฮอดเมื่อยขนาดเลยวันนี้ <sighs> มันเสียเวลานำเข้าธนาคารนั่นแหละเซาะสองหม่อง ง่ายแอปพี่น้องโทรศัพท์เก่าสิตายแล้วผัดอยู่ฝั่งลาวเฮาผัด มันต้องใช้แต่ผ่านแอปเพราะว่ามันบ่มีตู้ เอ ที เอ็ม กดเนาะต้องใช้ผ่านแอปแล้วก็ไปถอนออกตามห้างที่ก็เจ้าหับ หับแลกเปลี่ยนเงินว่าซี่นะ
เอามาค่ะคุณเรือ
ถ้าสมมุติเฮามีเงิน
อ้าวถึงเลยแล้ว
ลงแล้วพี่น้อง
น่าเสียดายจริงๆ
เลาะบ่ทั่วซ้ำพระองค์ใหญ่บ่ทันได้ขึ้นไปไหว้ซ้ำ
น่าเสียดาย
ตอนนี้ก็ไปซื้อหอยเอารถเท่าใด
เอาไว้งามๆเลยจ้ะ
ได้เอา ใส่นี่เลยบ่ <laughs> เอาใส่ได้แผ่น สักแล้ว
ตัวใหญ่หรือเปล่าคะ ตัวอ้วนเปลือกบาง
ตัวใหญ่ค่ะมัน ได้บ่หลายหน่วยได้
มันมีสองไซส์
อันนี้ใส่
มาใหม่ค่ะ
เบิ่งเบิ่งเงินก่อน ซื้อหอยพี่น้องโลละสองร้อยยี่สิบบาท แล้วก็อันนี้สองโลแล้วก็อันนี้โลหนึ่งเนาะ งบโบราณพี่น้องอยากได้ลายอยู่ซื้อได้ไหมพันกุ้งได้ปูมา
ร้อยแปดก็งามอยู่จ้ะ
ปูมาไว้ไปตำกิน
เลือกได้ตัวละสองร้อย แม่
สะอ่อน สะอ่อนเสียทีบ่มีเงินหลายพี่น้อง นี่กุ้งนี่
ก็แม่นในตัวเอง
ป๊าดพี่น้อง สะอ่อนบ่ได้เอาจ้าเบิ่งซื่อๆ เบิ่งซื่อๆสะอ่อน
เพจยังเอื่อย สตูดิโอเพจที่ว่า
เอาเบิดก็ได้จ้ะ
บาท สองร้อยห้าสิบ
นั้นก็มีหลาย
อีหยัง อีหยังไร อืม เออมันซื้อยัง โอ้คักอะไรพี่น้อง อาหารทะเลพี่จะสดๆใหม่ๆ
แปดร้อยชอบบ่คะ
เท่าไรก็นะ ตอนนี้ก็ซื้อของแล้วแหละโอเค พี่น้องวันนี้ก็สิเมื่อแล้วเนาะเดี๋ยวสิบ่ทันรถรอบห้าโมงกว่าเนาะ ปรากฏว่า ซื้อหอยมาหอยบ่ค่อยได้กินอยู่บ้านเขาก็อย่างก็บ่ค่อยมีคำมีก็นานๆทีก็บ่ค่อยสดเนาะพี่น้อง คักอลีตลาดนี่เนาะ ยอมรับเลยว่า คักคัก ติดใจเลยของกับคักคักมีแต่ของสดๆใหม่ๆพี่น้อง โอเค พี่น้องเมื่อก่อนกาข้าเมื่อสิบไทยพี่น้องเบิ่งเนาะยุ่งยากหลายข่าวคองกับหิวพลุงพลังพี่น้องขอจบคลิปไว้สำหรับกันเด้อไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง